แล้วถ้าโยมรู้สึกว่าโอ้โหแล้วผมยังทุศีลอยู่ล่ะ ยังฟุ้งซ่านยังมักโกรธอยู่ล่ะผมมีโอกาสรอดไหม มี พระเจ้าเมตตาหมด ถ้าไม่ได้หนักหนาสาหัสถึงอนันตริยกรรมเนี่ยฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าอรหันต์ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดทำสงฆ์ให้แตกแยก โยมยังมีโอกาสบรรลุธรรมได้ทั้งสิ้น เพราะโยมเกิดมาในภพที่เป็นฐานะในการบรรลุธรรม พระพุทธเจ้าแบ่งกลุ่มคนในโลกเนี่ยเป็นสิบพวกมีห้ากลุ่ม คือกลุ่มทุศีล มีศีล ราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่าน ในห้ากลุ่มเนี้ย มันจะมีกลุ่มละสองพวก คือกลุ่มพวกฟังกับไม่ฟัง ฟังกับไม่ฟังฟังกับไม่ฟัง รวมเป็นสิบพวก